โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สอง มิถุนายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ฝรั่งเศสพบเนเธอร์แลนด์ ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที บราซิลพบทีมชาติไทย ช่องถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด บักกะบูทีวี เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที อิตาลีพบจีน ช่องถ่ายทอดสดบักกะบูทีวี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เกาหลีใต้พบแคนาดา ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี คืนวันที่ สอง มิถุนายน เวลาตีสองครึ่ง หรือวันที่ สาม มิถุนายน เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที สหรัฐอเมริกาพบตุรกี ช่องถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด บักกะบูทีวี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที บัลแกเรียพบเยอรมนี ช่องถ่ายทอดสด วี บี ที วี